ไม่รู้ว่าผิดอะไรโทรไปทักไปเขาเงียบเขาไม่ตอบ ให้จำไว้เลยนะว่าคุณไม่ได้ผิดคุณน่ะดีแล้ว แต่ความรักเขาจะเลือกคนที่เขาสนใจ เมื่อเขาเลือกเขาจะลดตรงที่เขาไม่สนใจลง ไม่ต้องไปวอรี่หรือกังวล เพราะว่ามันเป็นสิทธิของเขาที่เขาจะเลือก หน้าที่ของเราให้รู้โดยมารยาทว่าเขา ไม่ได้เลือกเรา อันที่สอง ถ้าจะชนะคนคนนี้ มนุษย์ทุกคนอยู่ในมุมที่เซและไม่ถูกเลือกมาทั้งนั้น แต่มันสามารถเอาประสบการณ์นั้นมาพลิกชีวิตให้คนสะอื้นว่าการไม่เลือกคุณคือการที่เขาคิด ถูกแล้ว หรือจะให้เขาคิดผิด ถ้าจะชนะต้องทำให้เขาคิดผิด ข้อที่สองจงสร้างการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ในชีวิตของคุณ ที่ทำให้คนคนนี้รู้สึกว่าคุณ ไม่มีสิทธิ์มาคิดว่าฉัน กระจอก แค่ฉันไม่บอก ก็ไม่ได้แปลว่าฉันกระจอก อันที่สามสร้างชีวิตตัวเองให้มันเหนือชั้นขึ้นมา แล้วก็ เดินตามรอยความสุข อย่าไปเอาอารมณ์หรือโฟกัสไปอยู่ที่เขาทุกข์หรือนอย หรือคิดกังวลหาเหตุผลว่าทำไมเขาไม่สนใจเพราะอะไร แต่จงเอาอารมณ์ของยูเนี่ยมาพลิกสถานการณ์โลกภายในของยูให้มันอยู่ในโหมดของคำว่าน่าสนใจ ดูแลหรือรักษาตัวเอง ทำยังไงให้ตัวเองน่าสนใจขึ้นมา นี่สำคัญ ถ้าคุณทำให้เขารู้สึกไม่สนใจไม่คุยไม่ตอบมันแปลว่าร่างกายเราน่าสนใจน้อยมาก ตรงนี้ต้องพีคขึ้นมา อันที่สี่ คนคนหนึ่งไม่ใช่คำตอบสุดท้ายของชีวิต อย่าให้คำหรือความรู้สึกหรือการกระทำของเขามาการันตีผลความสำเร็จของเราทั้งชีวิต ฉะนั้นอย่าเอาอารมณ์ทั้งหมดในความสุขของเราไปเทที่คนคนนี้ เพราะมันจะทำให้ยูสูญเสียหรือทำให้ยูไม่มีความสุข ถ้าเมื่อไหร่คนคนนี้ทำให้เรามีความสุขน้อยลง มันแปลว่าเขาไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับเรา คนที่ใช่สำหรับเรา มันจะต้องทำให้เรามีความสุขและดีขึ้นดีขึ้นในทุกวัน นี่คือคนที่ใช่ และจะให้ค่าให้เกียรติเสมอต้นเสมอปลาย ไม่หายไป อันที่ห้า ถ้าเขาเป็นคนของเรา วันหนึ่ง เขาจะส่งสัญญาณมา เขาจะกลับมา สัญญาณมีอะไรบ้าง สัญญาณของคนที่จะกลับมาคือ2ทัก เห็นในสิ่งที่เขาชอบ รู้สึกถึงความรู้สึกฝันถึง นี่คือเรียกว่าการจับสัญญาณเป็น เรามองหาก็จะมองเห็นโอกาสแห่งความสำเร็จ พลิกชีวิตนะทุกคน ร่างกายเราเลือก